ฝึกโยคะกันแต่ที่บ้านวันนี้เป็น โยคะผ่อนคลายคลายปวดเมื่อยกันนะคะ หายใจเข้ายกสองแขนประกบขึ้นด้านบน เดี๋ยวเราจะทำปราณกันนิดนึงนะคะ หายใจออกค่อยๆลดมือลงตรงกลางนะคะ หายใจเข้าขึ้น อันนี้คือปราณบัวตูมเบอร์บานนะคะ ลมหายใจออก พนมมือไว้กลางหน้าอกนะคะ เริ่มนะคะ หายใจเข้า วาดแขนสองข้างพนมสูง หายใจออก พนมมือไว้กลางหน้าอก หายใจเข้า วาดแขนพนมสูง อาจจะหลับตาช่วยก็ได้นะคะ หายใจออกค่อยๆเลื่อนมือมาไว้ที่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้า พนมสูง หายใจสบายๆ พร้อมกับการเคลื่อนไหวค่ะ หายใจออก ค่อยๆเลื่อนมือมาไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้า พนมสูง หายใจออก เลื่อนมือมาไว้กึ่งกลางหน้าอก เข้า ออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า รับรู้ที่การเคลื่อนไหวนะคะ หายใจออก พนมมือไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะ แล้วค่อยๆลดมือลงค่ะ ทำสมาธิเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะทุกคน หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกเอียงมือเอียงไปทางซ้ายค่ะ มือซ้าย ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบระวางศอกลง เหยียดแขนขวาขึ้นให้ตรงนะคะ เพื่อให้ไม่ให้ตัวคว่ำนะ เปิดหน้าอกขวาขึ้นหาเพดาน ข้างนี้ตึงมาก ศอกไม่ติดพื้นไม่เป็นไร เอาเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกเอียงไปทางด้านขวาค่ะ ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน ยืดสี่ข้างค่ะ แล้ว วาง ศอกขวาลงที่พื้น เหยียดแขนซ้าย ข้ามใบหูไป ยกหน้าอกขึ้น หาเพดาน หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจหันข้างให้ดูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเหยียดแขนไปด้านหน้าค่ะ ไม่ผ่านถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ เหยียดแขนไปด้านหน้าให้ได้ มากที่สุดค่ะ สะโพกยังคงติดพื้นทั้งสองข้างอยู่นะ หายใจลึกๆยาวๆผ่อนคลายค่ะ เหยียดเท่าที่ไหวแต่พยายามกดสะโพกลงให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น หายใจออกปากเป่า หมุนปลายนิ้วมือไปที่หน้าห้องนะคะ หมุนปลายหัวไหล่ ไปด้านหลัง หายใจเข้าเปิดสะโพกขึ้นหาเพดาน ไม่หลับตาไม่อ้าปาก กดคางชิดอกไว้นะคะสำหรับใครมีปัญหา เรื่องกระดูกคอเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาทิ้งศีรษะลงไปด้านหลังได้เลยค่ะ หายใจเข้า กลับลำตัวขึ้นมาค่ะ แล้ว วางมืออยู่ในท่าคานค่ะ กางนิ้วมือทั้งสี่คืน นิ้วมืออยู่ใต้หัวไหล่ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกค่ะ เราจะยืดคลายกล้ามเนื้อหลังและแขนกันนะคะ หายใจเข้า ทิ้งท้องลงแอนหลัง แค่แอนคาวค่ะ ไม่ห่อหลังนะ เชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือค่ะ ราบหลังเท้าด้วยนะ หายใจเข้าทิ้งท้อง ดันหน้าอกขึ้นหาเพดาน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ โก่งหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าแอนหลัง เปิดหน้าอกเชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เท้าขวาบิดออกไปด้านขวาค่ะ เท้าขวา อาเท้าซ้ายบิดไปด้านหลังห้อง แล้วส่งขาขวา แล้ว เหยียดขาขวาแตะที่พื้นนะ เอาปลายเท้าแตะนะ แล้วเปิดหน้าอกขึ้นหาเพดาน ยืดลำตัวขึ้น งอเข่าซ้าย เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ งอ เข่าซ้าย แล้วเอื้อมมือขวาไปจับ เอ้ยงอเข่าขวา แล้วเอามือจับปลายเท้าขวาค่ะ เตะปลายเท้าขึ้นหาเพดานเยอะๆนะ พักค่ะ กลับมาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำ แบบ เดี๋ยวนะ หันอีกข้างหนึ่งให้ดูดีกว่า เท้าขวาขนานตรงกลางกับพื้นนะ แล้วส่งแขนส่งขาขวาออกด้านข้างค่ะ เนี่ยส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วมือ ซ้ายค่ะ ดันลำตัวขึ้นหาเพดานเยอะๆ ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาแบบใจนะ จะไม่อยากให้ดูด้านหลังเฉยๆ งอเข่าขวาค่ะ เอ้ย งอเข่าซ้าย มือซ้ายเอื้อมจับมือขวาแล้วเตะขาซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ตามองพื้น ตามองมือ ขวาไว้ค่ะ ขาค่ะ วางเท้าลงค่ะ กลับลงมาสู่ท่าคานค่ะ จิกเท้าสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นกดส้นเท้า กดหัวไหล่ห่างหู หรือใครวางส้นเท้าติดพื้นไม่ได้ ขยับซ้ายขยับขวาก่อนได้นะ แต่ถ้าใครไหวกด ส้นเท้าลงหาพื้นได้เลย เลือกออปชันนี้ตัวเองไหวนะ เส้นใต้ขาได้ทำงานนะคะ ท่านี้เป็นท่าพักไปในตัวด้วย Downward facing dog อย่าลืมกดหัวไหล่ห่างหูนะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าระหว่างมือค่ะ แล้ว ละวางเข่าซ้ายลงได้เลย หัวเข่าขวา อยู่หลังข้อมือขวานะคะ หัวเข่าขวา อยู่ใต้มือ ซ้าย เอ่อ มือขวา แต่ถ้าตึงมากเอาปลายเท้าเข้าชิดสะโพก ซ้ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าไหวมีความยืดหยุ่นมากก็ปลายเท้า ขนานกับแมทเลยนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายออกพับตัวลงค่ะ เป็นท่านกพิราบนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น จะรู้สึกตึงๆที่ใต้สะโพกขวาแสดงว่าถูกแล้วนะ คว่ำสะโพกทั้งสองข้างให้ขนานกันนะ วางหน้าผากได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อยู่กับลมหายใจ ที่สำคัญสะโพกสองข้างต้องขนานกันนะ ไม่ยกข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะ ตอนที่เราหายใจเข้าหายใจออก เหมือนเราส่งลมหายใจไปที่กล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งตึงด้วยนะคะ จะได้ผ่อนคลายเพิ่ม ลดอาการปวดได้เพิ่มค่ะ ท่าผีเจียนนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆผ่อนคลายทุก ครั้งที่เข้าท่านะคะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ ดึงขาไปด้านหลังดึงขา จิกขาไปด้านหลังแล้วยกสะโพกขึ้นกดส้นเท้าลง เท้าเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ วางราบเข่าขวาลงค่ะ เท้าอยู่หลัง ข้อมือขวา และหัวเข่าอยู่หลังข้อมือซ้ายค่ะ ดูด้านหลังกันสิ สะโพกขวา ปลายเท้าเป็นเส้นตรงกันไหมนะคะ แล้วค่อยๆคว่ำตัวหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ จะเหยียดแขนก็ได้หรือจะวาง ศอกลงก็ได้ แล้วเอาหน้าผากวางที่มือ สังเกตว่าหน้าอกมันจะติดกับหน้าขาเลยนะ อย่าลืมว่าต้องคว่ำสะโพกทั้งสองข้างให้ขนานกันนะ ข้างใดข้างหนึ่งยกนี้ไม่ได้ประโยชน์เลยนะคะ ท่าผีเจียนนี่ยืดทั้งตัวดีมากเลยนะคะ อย่าลืมทำสมาธิด้วยนะระหว่างทำท่านะ มีการลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ใครวางหน้าผากที่พื้นได้วางไปเลยค่ะ วางไม่ถึงไม่เป็นไร วางที่ เอามือวางที่พื้นแล้วเอาหน้าผากวางที่มือได้ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกตวัดเท้าขวา ไปด้านหน้าเลย ประกบเท้า เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ประกบเท้าแล้วมือจับอุ้งเท้าค่ะหายใจเข้าเปิดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลง พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ เอาศอกกด หน้าขา ให้ติดพื้นค่ะระวางหน้าผากได้วางค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวของเราทำพร้อมกับจังหวะลมหายใจนะคะจะได้ช่วยยืด ผ่อนคลาย คลายปวดคลายเมื่อยไปด้วยในตัวนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกปากเป่า เดี๋ยวเราจะมายืดคอกันนิดนึงนั่งขัดสมาธิสบายๆ พนมมือหรือชี้นิ้วชี้ขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วเชยคางขึ้นค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ค่ะ ประสานมือด้านหลังท้ายทอยค่ะหายใจเข้า หายใจออกกดคางลงงอศอกเข้าหาลำตัว หรือใครจะโยกซ้ายโยกขวาช่วยได้ด้วยนะคะ หรือจะนิ่งแบบตัวก็ได้เลือกออปชันที่ตัวเองรู้สึกสบายนะคะ กดคางชิดอกได้เลย มาเลย กล้ามเนื้อต้นคอกันนะ ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ เอา มือขวาจับบนหูซ้ายค่ะ หายใจเข้า มือซ้ายวางขยุ้มเป็นรูปถ้วยข้างลำตัว แล้วกด ศีรษะไปทางขวาค่ะ ยืดเส้นใต้คอ เส้น คอด้านซ้ายนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้ายจับที่ ขมับขวา หูขวาแล้ว เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ มือขวาขยุ้มเป็นรูปถ้วยวางไว้ข้างลำตัวนะคะ เข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะในวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ